Not a problem.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า GTA SAN Online Serve Morgan City กันทุกคน
Hey, chill out, home.
วันนี้เรามาเดินไม่ใช่ดิดำเนิน story กันอย่างจริงจังกันเถอะทุกคน หลังจากที่เสียงอะไรอ่ะแป๊บนึง
Sorry.
หลังจากที่เราได้พาทัวร์เมืองกันไปแล้วนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเดิน story อย่างจริงจังกันเถอะนะ ก่อนอื่น
Excuse me.
เราต้องไปนี่ ไปถามคนก่อนว่าแบบ งานอะไรมันได้เงินดีมันได้เงินเยอะเดี๋ยวเราไปทำงานกันเนาะไปถามไปถามใครอ่ะผมผมผมไม่กล้าผมไม่กล้าถามใครเลยอ่ะ <laughs> เป็นที่อะไรสภาพ เดี๋ยวเราไปถามใครดี อืม คนมันเยอะอะไปถามใครดี อืม ไปถามใครอ่ะ
Sorry.
แล้วผมจะถามใครดี แล้วมีใครคุยกับผมไหม
Excuse me.
ตีตีตีโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไปถามคนไหนดี นี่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 
Give me a break.
เฮ้ยหนุ่มมาคุยกับพี่ก่อนหยอกมาคุยกันก่อน
So sorry.
มันจะได้ดู story กันอย่างจริงจังไหมเนี่ย ไปถามใครอืมไปถามใครดี ถามใคร
ไม่รับผิดชอบนะคะบอกไว้ก่อนเลย
Oh, pardon me.
เออ ไม่มีใครคุยกับกูสภาพ
สวัสดี
พี่ครับ พี่ครับ ตรงนี้มันมีที่เบิกรถไหมครับ
ฮัลโหลครับพี่ชายได้ยินผมไหม ถามคนนี้ละกัน
Not a problem.
ไปมาจอดให้
คือผมเพิ่งเข้ามาใหม่ครับพอดีผมอยากรู้ว่างานงานอะไรมันได้เงินดีอะครับ ปูนครับ
Sorry.
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ตอบกะหรี่ได้
ปูนเหรอ ปูนไหนอ่ะ
อะไรเด้อ
นี่ให้กูไปจกปูนเหรอหนุ่ม
What the hell is your problem?
เชี่ย
กี้ใครพูดไม่ดีกับ
จะตาย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไปหลบเสียงคนก่อนปูนเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ปูนไหนอ่ะ
Excuse me.
ตายไอ้เชี่ย
อย่าบอกนะให้ผมไปจกปูน
N
เอ่อ
เอา N
Oh, pardon me.
N เนี่ย
ไหนปูน ปูนอยู่ไหน
เอากูตายเอ้ยกูตายเชี่ย
You won't abduct me, yo. You won't.
ปูนไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่าให้
Not a problem.
อย่าบอกนะว่าให้เราไปจกปูน
จะตายอ่ะ
เอาเป็นว่า
Hey, homie, I know you.
กูกูไม่ถามคนละวิทำงานเองดีกว่า
ผมเล่นเป็นครับผมเล่นหน่อยได้ไหมครับผมเล่นไม่เป็นครับ
เอ่อ
Watch it, asshole.
ไปไหนดี ส่งแก๊สไหม <laughs> พ่อหนุ่มส่งแก๊ส
เฮ้ยคน ดังคนดังเอ้ย
I'm not in the mood for any of this shit, moron.
ไม่ใช่
เอ่อไปไหนดีนะ
คนดังใครใครคนดัง
มันบอกให้มันให้ไป ไปปูนปูนไหนอ่ะไม่มี
ไม่มีคนไม่มีคนดัง
ไม่มันมันไม่มีปูนอ่ะเดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่า
เป็นอะไรเนี่ย
ไป โรงงานสีขาว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีเด
เนาะโรงงานสีขาว นี่ โอเค
Sorry.
หรือที่แปลมาจาก Google
อย่าต่อยครับอย่าต่อยอย่าต่อย
เสียงแอดโคตรเกเรเลยครับผม
สิ่งไอ้เขาเกเร
You want Sherm too?
เดี๋ยวเรา
ให้แอดละ
ไปนี่กันที่คน
แอดไปดีกว่าปะ แอดไปแล้ว
Excuse me.
ไป เอ้าทำไมไม่ไปหนุ่ม
ต้อนรับนายก
Get out from up under my feet.
มาแล้ว
โอเค let's go เดี๋ยวเราไป โรงงานสีเข่ากันนะเออโรงงานสีเข่า let's go yeah motherfucker หรือว่าหรือว่าเราจะไปนี่ก่อนดี ไปดูเลเบลก่อนปะไปดูเลเบลก่อนไหม สถานที่ ประเทศนี้เลเบลอยู่ไหนอ่ะผมยังไม่ผมยังไม่ได้พาไปเลยจาก อี พี ที่แล้วอ่ะ โกดังอาวุธ อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยผมจะโดนตี น้องๆผมจะโดนตี <laughs> ประเทศนี้ บ้านป่าเมืองเถื่อนบ่นี่แบบ ที่อ่านจะมาต่อยกันซะแล้ว เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันทุกคน เข้ามาก็จะโดนเปิดเฉย ก่อนอื่นนะทุกคนเดินมาตรงนี้เออ เหมือนมันเคยเล่นอะ มันทำไงต่ออะน้องนี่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  มับ สวัสดีครับผม สวัสดีผมจอห์นชาวไร่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไปไป ทำไงอ่ะ
Hey, watch it, ugly.
อ๋อเยเค นี่เหรอสีเขา แล้วก็ไปไหนต่อ นู่นเหรอ Let's go เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามา หาเงินชิวๆกันดีกว่า
Hey, open your eyes, you damn retard.
เดี๋ยว อี พี หน้า ไปทำอะไรต่อดี นี่ จัดว่าเด็ดจัดว่าสวย แพ็คเหมือนแพ็คเหมือนกันซาเฉย แพ็คเหมือนกัญชา ไป เสร็จแล้วใช่ไหม หนุ่มเสร็จแล้วใช่ ไหม
Get out of here.
โอเค เสร็จแล้ว ไป ไปเอาข้าวกันใช่ไหม ต้องไปเอาข้าวไหม เออ นี่ นี่ไง หมับเขาให้ หุยได้อีกพีด้วย
Hey, watch where you're going, buddy.
ไปไป เดี๋ยวเรา มัน มันเต็มเท่าไหร่อ่ะ มันเต็มเท่าไหร่ ผมดูก่อน กระเป๋า
ฮัลโหลครับฮัลโหล
Damn, I shit myself.
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ครับว่าไงครับ
ไอผมได้ข้าวสารมาแล้วอ่ะแล้วผมต้องทำไงต่อ
Well, excuse me.
ก็ ทำเรื่อยๆไงครับ
แล้วมันแล้วมันได้แล้วถ้าจะได้ตังค์นี่ต้องทำไงต่อครับ
Damn, I shit myself.
น่า น่าจะเอาไปขายนะครับ
เอาไปขายที่ไหนครับผมไม่รู้
ในตลาดน้ำ
Well, I called. Should have seen that coming.
ก็ตามนั้นแหละนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้อะไรหรอก พอได้ก็เอาไปขายอ่ะ เอ
Should have seen that coming.
อยากๆอะไร เดี๋ยวสักยี่สิบละกัน ทำไปสักสิบละกัน เดี๋ยวมันจะเสียเวลา คลิปมันจะยาวเกิน วันวันนี้ผมมาถ่ายช่วงเช้านะ
Next time I'll punch your face in.
ผมไม่มีเวลาถ่ายช่วงคืนอ่ะ วันนี้ผมถ่ายประมาณบ่าย สอง
Don't you push me again.
ไม่รู้ว่าจะตัดทันลงวันนี้ไหมเนี่ย ถ้าวันนี้ได้ดู ก็แสดงว่าตัดทัน ถ้าไม่ได้ดู ก็ได้ดูวันพรุ่งนี้ วันที่ผมถ่าย ผมถ่ายวันอะไร
Pardon me?
วันศุกร์ ถ้าถ้าได้ลงวันศุกร์ ก็ถือว่าตัดทันเนาะ ถ้าได้ลง ถ้า ถ้าทุกคนได้ดูวัน
You won't abduct me, yo.
วันเสาร์ ก็แสดงว่า
You won't.
ผมตัดไม่ทันนั่นเอง ไป ไปทำต่อ มับ
You inbred or something? You can't see me?
สุดยอดเลยไหม จอนชาวไร่ พ่อหนุ่มลงสีเขา พ่อหนุ่มลงสีเขาก็มา
Oh, am I in your way?
มา โอเค สวยสวย ทำยาวๆ
Hey, come on, man, look out!
ครับทุกคนทำยาวๆ ยาวกว่านี้มันไม่มีอีกแล้ว
Hey, watch where you're going, buddy.
โอเค โอเค
Well, excuse me.
โอเค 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 เออ ไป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 
Damn, I shit myself.
เพิ่งมาเข้าเมืองผมก็ได้มาเป็นแรงงานทาสเดี๋ยวผมลองดูดิว่า อันนี้มันเท่าไหร่ ข้าวอ่ะ กระสอบข้าว โอ้โห นี่เลย ร้อยเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบสอง ถือว่าเยอะอยู่นะ อันนี้ผมได้เท่าไหร่แล้ว โอ้โห ผม เพิ่งได้สาม
I'm calling the state.
สภาพ ไปทำยาวๆ Let's go
Hey!
ทำต่อไป ไม่มีท้อ ไม่มีถอย โอเค เฮ้อชีวิตของเรามันต้องสู้ต่อไปนะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะ มี
Should have seen that coming.
ทุกอย่างในวันนี้ เราต้องผ่านอะไรมาบ้าง เนาะ ไป เออ
Hey, what's your problem?
มาก็ให้ โอเค คลิปวันนี้มันออกจะน่า เบื่อน่าเบื่อเลยนะ
You won't abduct me, yo.
ไม่มีอะไรอ่ะ
You won't.
ผมเข้ามาผมก็มา นี่อ่ะเดิน story มาทำงาน <laughs> ทุกคนจะเบื่อกันไหมเนี่ย
Hey, watch it, ugly.
ก่อนที่เราจะยิ่งใหญ่อ่ะ เราต้องหาเงินก่อน ไม่ใช่เข้ามาแล้วแบบมี กงมีแก๊ง
Hey, open your eyes, you damn retard.
มีอาวุธเลยมันไม่ใช่ ทุกคนเข้ามามันก็ต้องฟาร์มต้องอะไรก่อนไง อีกอย่างประเทศนี้เขาเปิดมา
Get out of here.
ตั้งนานแล้วผมเพิ่งมาเล่น ผมก็ฟาร์มของไม่ทันเขาอยู่ดี เรามาช้าเนาะ
Well, excuse me.
โอ้โหทุกคนดูนี่สิ ตำรวจมีหนึ่ง หมอมีสิบแปด ช่างมีหก แท็ก คนขับแท็กซี่มีสี่
Next time I'll punch your face in.
หมอเยอะเกิ น เยอะจัด เยอะ เยอะเยอะ
Hey, watch where you're going, buddy.
หลบหน่อย หลบหน่อย พ่อหนุ่มหลบหน่อย สู้ต่อไปเพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง ใครอยู่ข้างหลังเราอะ ไม่มี
Don't you push me again.
ไปไปไป เสียงฮอที่ไหนอะ โอ้โห ฮอส สภาพ
Excuse me.
คิดอะไรได้ก็จะพูดอย่างเดียวเลย เนาะเนาะเนาะ
Oh.
ถ้าคลิปมันน่าเบื่อขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม
Hard in me.
ไปไปไป
You inbred or something? You can't see me?
โอเค
Oh, am I in your way?
Let's go
Hey, come on, man, look out!
โอ้โหโดดมาอย่างนี้ก็แตกดี
Hey!
พวกท่านไม่โลเพกันเลยนะ หลบหน่อยดิ หลบหน่อย <laughs> หลบหน่อยครับ
Hey, what's your problem?
สุดหล่อหลบหน่อย เออ หลบหลบ
Hey, watch it, ugly.
วิ่งวิ่ง ถ้าคลิปมันน่าเบื่อ ผมอาจผมอาจจะตัดอะนะ
Damn, I shit myself.
ผมอาจจะตัดไปบ้างก็ขอโทษด้วย เพราะว่ามันน่าเบื่อ เอ้า อะไร เอ้า <laughs> อะไรอ่ะหนุ่ม เดี๋ยว ตัวผมอยู่ด้วยผมยังไม่ได้ไปเอาข้าวเลยท่านผู้ชม มันมา มาให้ผมนี่ขาดซะแล้ว อะไรอ่ะ หรือว่าหรือหรือว่าผมยังไม่ได้เอาข้าว เพราะว่าผมก็เอาข้าวแล้วนะ อะไรอ่ะ เซิร์ฟเวอร์ดี ต้องมอร์แกน ซิตี้
Hey, open your eyes, you damn retard!
เออ เอา เข้าไป ได้เท่าไหร่ละ ดูดิ ได้เจ็ดแล้ว เดี๋ยวเอาสักสิบก็พอ คลิปมันจะไม่ได้น่าเบื่อ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถ
I'm calling the state police.
ไม่ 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 ไม่ได้ ไม่ ไม่ใช่เป็นรถ รถที่ผมพาไปดู อันนั้นนะ เป็น มันเป็นรถอันนั้นอะ รถที่เขาเอามาวางขายที่ซื้อแบบเงินในเกมอะนะ
Get out of here!
ไม่ใช่เงิน โอ ซี อะ ถ้าเงิน โอ ซี อะ ผมไปดูมาแล้ว ห้าร้อยกว่า หกร้อย เจ็ดร้อย แล้วก็
Well, excuse me!
พันกว่า ผมไม่มีเงินหรอกท่านผู้ชม แต่ว่า เราต้องซื้อเงินในเกมอะ ต้องฟาร์มซื้อรถอะ เออ
Next time I'll punch your face in.
ไปไปไป ไป วิ่งต่อไป วิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน
Should have seen that coming.
ผมดูดิ ตอนเช้าเขาเล่นเท่าไหร่ โอ้โห เจ็ดร้อย สุดยอด เซิร์ฟดีก็งี้แหละ เซิร์ฟดี ต้องมอร์แกนซิตี้ เขา เขาเซิร์ฟเขาก็มาไกลอยู่นะ ผมว่า เซิร์ฟดังด้วยแหละ ผมว่า ไป ผมจะตาย เลือดจากร้อยเหลือหกสิบกว่า คลิปมันจะน่าเบื่อไหมเนี่ยท่านผู้ชม ผมผมไม่มีไม่มีอะไรอ่ะ มันแบบ ถ้ามันจะเล่นแก๊งมันต้องไปหาคนด้วยอ่ะ ทุกคนทุกคนทุกคนคิดว่าไง อยากให้ผมไปนี่ไง
Don't you push me again.
อยากให้ผมไปแบบ หาแก๊งเกาะเกาะเขาอยู่หรือหรือจะให้ผมสร้างแก๊งเอง <laughs> สภาพสร้างแก๊งเอง เพราะว่าผมไปไม่รอดอ่ะ ทุกคนอยากให้ผมไปแบบ อยากอยากอยากให้ผมมีแก๊งหรืออยากให้ผมแบบอยู่แบบในชิวๆอ่ะ
Hard in me.
ถ้าถ้าอยากให้มีแก๊งก็คอมเมนต์มาหรือถ้าไม่อยากให้มีก็คอมเมนต์มาบอกบอกกันด้วยเด้อโอเคไปกันเออจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วสักสิบพอ
You
ผมว่างานนี้มันก็ได้เรื่อยๆนะแต่มันจะน่าเบื่อหน่อยอุ๊ยมีคนตอมตอมอต่อหน้าผมครับ
Oh, am I in your way?
ไปเนี่ยผมผมจะตายแล้วเนี่ยผมต้องกินข้าวกินอะไรด้วยไปไปไป
You won't abduct me, yo. You won't.
you wow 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 อะไรอ่ะไปไปไปจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอัน
Hey, come on, man, look out.
สุดท้าย อันสุดท้ายนะจ๊ะอันสุดท้ายมับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ดีกว่าพาไปดูรถนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวผมพาไปดูรถแล้วก็พาไปดูโรงพยาบาลไม่ใช่ดิไปดูสถานีตำรวจผมยังไม่ได้พาไปเลยใช่ไหมคลิปที่แล้วอะโอเคมาเปลี่ยนชุดก่อนโอเคกลายเป็นหนุ่มเกาหลีเหมือนเดิมแล้วเราอะอื้อหือดูนี่ดิแสงสว่างมันจ้าซะเหลือเกินหรือใครอยากให้ผมไปทำงานดำ <laughs> แต่ผมต้องไปนี่ก่อนดิต้องมีรถก่อนอะไปรัดอย่างนี้อ่ะเอ้ยจะเบียดดีสุดหล่อผมไปทำมาแล้วนะอะไรนะบัตรประชาชนบัตรประชาชนอะผมไปทำมาแล้วผมไปทำมาแล้วจากคลิปที่แล้วอะไป Let's go do น้ำตาตกลงจกจากโบกมันจังสิโพ เป็นอะไรอะโอ้เยโอ้เยโอ้เยโอ้โอ้เยโอ้เยสภาพเกือบโดนรถชนไปเดี๋ยวเราไปดูรถเราไปดูรถแล้วเราก็นี่นะไปดูสถานีตำรวจเราเราไปดูรถจะได้แบบเก็บเงินซื้อรถจะได้แบบไปทำงานโรงงานตามเนี้ยมับอือหื มตรวจมาก็มาคันนี้เลยเหรอ ไหนดูสิ ขอดูก่อนละกัน Morning ขอดูก่อนละกัน โอ้โห
Oh, pardon me.
หกแสนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนไอ้เหี้ยหกแสน ทุกคนว่าไง แจ่มปะคันราคาหกแสน โอ้โห เว็บร้อย ไม่ใช่ อือหือแจ่มๆทั้งนั้นเลย โอ้โห สุดยอด คันนี้ก็สวยนะ อือหือ สุดยอด เอางี้ทุกคน ผมมา ถามเลยละกัน ระหว่างคันเนี้ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ราคาหกแสน คันหนึ่งแล้วนะ ผมจะให้ทุกคนเลือก หกแสน แล้วก็ ห้าล้าน <laughs> ทำไมราคามันห่างกันจังอ่ะเออสิบร้อยพันแสนล้าน ห้าล้าน ใช่ ห้าล้าน แล้วก็ หน่วยสิบร้อย พันหมื่นแสนล้าน สี่ล้านห้า โอเค สี่ล้านห้า ห้าล้าน แล้วก็หกแสน สามคันนี้ ทุกคนอยากให้ผมเอาคันไหน <laughs> คอมเมนต์มา <laughs> มันแพงเกิน สถานีตำรวจอยู่ไหนนะ นี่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  ไอ้แท็กซี่ก็อยู่ใกล้เดี๋ยวเราไปดูแท็กซี่ด้วยละกัน เฮ้ยผมยังไม่ได้ไปขายนั่นเลย ไปขายก่อนไป ไปขายก่อนไหม ไปขายก่อนเถอะ มันจะได้นี่ จะได้มีเงิน อืม สถานที่มันขายอยู่ไหนอะ สถานที่ต่างๆ อืม นี่ตลาดน้ำใช่ปะ ที่ที่เขาพูดกันอะอ่ะผมก็ขโมยคนคนอื่นอะหยอกหยอก
ด่าเหี้ยอะไรกูอยู่
ก็เด็กกากไอ้แล้วก็เด็ก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
แล้วเอ้ยมึงได้ขี้ฟ้องยังวะ
ใครขี้ฟ้องอะผมไปขี้ฟ้องนะ
ก็ด่ามันคืนที่
นี่เหรอ ไม่ใช่ นี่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 ต้องแพ็กกันซานี่
Hey, keep moving. I gotta get to the damn shitter.
ผมมีสิบ มับ โอ้โห ได้พันห้า
Damn city folk don't even know how to walk right.
ก็ถือว่าดีอยู่นะ ถ้าทำเรื่อยๆอ่ะ
เอาไม่เอาไม่เอาพี่ซิดดี้ลงกันไถ
ถ้าทำเรื่อยๆ ผมว่ามันก็ได้เยอะอยู่นะ
เกม
I'll be damned, I didn't even see you there.
เอา มาแต่ไหนเนี่ย ไม่ได้ลง
ถ้ากูเก่งเรื่องทำตัวเกมเองนะกูดูดร้อยอ่ะกูแบบใช้หมัดเปล่าดูดไอ้
ฮะ
ดูดไอ้
แล้วผมมีโปรแต่
อะไรโคเคนอะไรอะนม
มีโปรแต่
ผมไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม โคคงโคเคนอะไร ไปเดี๋ยวเราพาไปดูสอนอกัน จากคลิปที่แล้วที่ผมไม่ได้พาพาพาทัวร์สอน ยืนพัน พาไปดูสอนอใช่ใช่ผมไม่ได้พาไปดูสอนอ ไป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  คลิปนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรมากๆนะ ก็แค่เข้ามาเดิน story ใช่ทำงาน หาเงิน ผมให้ทุกคนเลือกแล้วกันนะ รถที่ผมพาไปดูอะ หกแสน สี่ล้านห้า ห้าล้าน ทุกคนอยากให้ผมเอาคันไหนอะ ทุกคนก็โหวตมาแล้วกัน อืม สอนอ เพราะว่าผมไม่เข้าดีกว่า มันเข้าไม่ได้หรอก อือหือ นี่มันสอนอหรือมันโรงแรมนะจ๊ะ เออ พอมาถึงธนาคาร เออ ก็พูดหน่อยละกัน ธนาคารผมยังเปิดบัญชีไม่ได้ทุกคน ผมต้องเลเวลสามขึ้นไปอ่ะ ทุกคนเห็น เห็น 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 เห็นที่มันเป็นเลขหนึ่งไหม ที่มันอยู่ข้างน้ำกับอาหารอ่ะ มันเป็นเลเวลเรานะเว้ย มันเป็นเลเวลเราทุกคน แล้วต้องเลเวลสามอ่ะ นี่เหรอ แท็กซี่ ไหนแท็กซี่ผมไม่เห็นแท็กซี่จักคัน สภาพ เอากินอาหารก่อนดีกว่า กินอาหารก่อน จะตายเหรอ กระเป๋าเก็บของมีค่ากระเป๋าเก็บน้ำดื่มอาหาร โอเค มีห้า โซยเข้าไป คุณไม่สามารถทำธุรกรรมนี้ได้เนื่องจากเลเวลต่ำ What the fuck อะไร ผมจะกินน้ำ อ๋อ กิน กินอัน กินอันข้างล่าง เออ โซยเข้าไป เอาอีก หมับเขาให้ อ่ะ กินข้าว โอ้โห กำลังกินอาหารเลย
มึงเบิกรถก่อน
แต่ แล้วก็กินเลย
มึงเบิกรถทำไมเบิกเบิก
โอเคทุกคน
จักรยานนั่นหนี
คลิปนี้มันยาวมันเยอะไปแล้ว เดี๋ยวผมตัดไม่ทัน
แล้ว
ก็ถือว่าเราได้ไปทำงานแล้วเนาะ งานอะไรพ่อหนุ่มลงสีข้าวอ่ะ เออ ก็อย่างที่ผมบอก ทุกคนอยากให้ผมไปคันไหนก็บอกมานะ อยากให้ผมเอาคันไหนอ่ะ หกแสน สี่ล้านห้า ห้าล้าน คอมเมนต์มาเลย แล้วใครอยากให้ผมมีกงมีแก๊ง หรืออยากให้ผมทำแก๊งก็ ก็บอกมาได้นะ เดี๋ยวผมไปหารวบรวมคน เดี๋ยวผม ตอนนี้เดี๋ยวผมไปหา ไปหาฟาร์มก่อนละกัน ไปหาไล่ฟาร์มงานองค์งานอื่น เดี๋ยวผมไปเอาเงิน เงินนี้มาฝาก เดี๋ยวผมไปฟาร์มจนให้ถึงเท่าไหร่ดี ถึงล้านละกัน ผมต้องมีเงินล้านหนึ่ง จำหน้าผมไว้นะ ผม Morning Valentine ผมจะหาเงิน ไม่ล้านเนี่ย มันไม่เยอะไป มันเยอะไปไหมอ่ะ โอเค ล้านหนึ่ง ผมจะเอาเงินล้านหนึ่งมาฝากทุกคน คลิปหน้า ทุกคนได้ดูแน่ ผมมีแน่เงินล้านหนึ่งแต่เลเวลหนึ่ง มันจะไม่ใช่เลเวลหนึ่งอีกต่อไปนะ ผมบอกเลย ผม เป็นคนจริง ผมต้องไปฟาร์มยาวๆสภาพ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวตัดไม่ทันวันนี้ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย จุกู คืออีไตไม่ใช่ไม่ใช่ ไปสักทีเถอะ